อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว ชื่อนี้ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ที่ร้านสีฟ้ามีแคมเปญใหม่นะคะบะหมี่แห้งอัศวิน ตำนานบะหมี่แห้งสีฟ้ายุคถนนราชวงศ์ ให้เรารังสรรค์บะหมี่แห้งของเราเองได้เลยนะคะ ขั้นตอนความอร่อยเลือกเนื้อสัตว์ สี่ รายการ ผัก สอง รายการ และน้ำจิ้ม หนึ่ง รายการค่ะ เราเลือกท็อปปิ้งตามที่อยากทานได้เลยนะคะ มีมากกว่า สามสิบ รายการเลย ของพัดเลือกเป็นหมูสับก้อน เป็ดย่าง ลูกชิ้นกุ้ง และเกี๊ยวกุ้งนะคะเลยขอตั้งชื่อเป็นบะหมี่แห้งอัศวินก้อนเป็ดกุ้ง ใครอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงต้องไปลองชิมเองนะคะ เสร็จแล้วก็มาตั้งชื่ออวดกันนะคะ ทางสีฟ้าเขามีรางวัลให้ด้วยค่ะ เมนูไหนที่ได้รับการกดไลค์กดแชร์มากที่สุดจะได้รางวัลไปเลย หรือถ้าใครไม่อยากเลือกเองสีฟ้าเขาก็จัดให้นะคะบะหมี่แห้งอัศวินซีฟู้ด ส่วนเมนูถัดมาจะเป็นบะหมี่แห้งอัศวินทรัฟเฟิลนะคะ ท็อปปิ้งมาด้วยไข่กุ้ง ถั่วและญี่ปุ่นข้าวโพด ไก่ทอด แฮม แล้วก็ฮอทดอกค่ะ เวลาทานก็คลุกเคล้าให้เข้ากันราดด้วยซอสงาทรัฟเฟิลแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูถัดมานะคะเป็นบะหมี่แห้งอัศวินหม่าล่านะคะ เผ็ดร้อนชาลิ้นสไตล์จีนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเพียงชามละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เครื่องแน่นๆ แบบนี้เลยนะคะ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะคะ หนึ่ง มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด สิงหานี้เลยวันนี้พัดอยู่ที่สาขา The Circle ราชพฤกษ์นะคะ บรรยากาศร้านก็โปร่งโล่งสบายเลยทีเดียวค่ะ ไปทานบะหมี่แห้งอัศวินกันนะคะ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว